ครับวันนี้เรายืนอยู่ที่ริม ตลิ่งแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงไหลแรงมากเลยช่วงนี้ อำเภอเขมราฐนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชมพระใหญ่นะครับกำลังก่อสร้างนะครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ FC ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้ก็สามารถพูดเสียงดังได้นะคะ เพราะว่าอยู่ตรงศาลาริมแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เป็นประเทศลาวนะคะสปปลาวนะคะ ทุกท่านคะตอนนี้หน้าที่อยู่ตรงนี้คือริม แม่น้ำโขงนะคะเขาทำกันเซาะได้ดีมากเลยค่ะ เป็นแม่น้ำโขงนะคะ กั้นระหว่างไทยกับสปปลาวนะคะ ทุกท่านคะทำไมคุณครูรัฐมาตรงนี้คะเพราะว่าที่นี่เป็นวัด ศรีมงคลบุงเจริญนะคะอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ วัดที่นี่นะคะท่านกำลังต้องการผู้มีจิตศรัทธานะคะในพระพุทธศาสนานะคะ ได้เห็นผ่านช่องคุณครูรัฐนะคะ ได้มาบริจาคท่านกำลังสร้างองค์พระใหญ่ ซึ่งเป็นองค์พระใหญ่มาก ๆเลยนะคะ หันหน้าไปทาง แม่น้ำโขงนะคะ เห็นแล้วก็คุณครูรัฐก็ศรัทธานะคะ มีจิตศรัทธาทันทีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านที่เข้ามาเห็นนะคะ ทางช่องคุณครูรัฐนะคะ ได้ศรัทธาเหมือนคุณครูรัฐนะคะ มีจิตศรัทธาคนละเล็กละน้อยคนละบาท2บาทนะคะ มาร่วมกันสร้างองค์พระใหญ่ที่นี่นะคะ วัดศรีมงคลอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีให้สำเร็จนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของท่านแก่ตัวท่านด้วยนะคะ ไว้ให้ชนรุ่นหลังลูกหลานของเราได้มากราบไหว้สักการะนะคะ ท่านสร้างพระใหญ่ขนาดไหนนะคะ ตอนนี้คุณครูรัฐหันหน้าใส่องค์พระใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าหันหลังใส่แม่น้ำโขงนะคะ ท่านหันหน้าองค์พระใหญ่ใส่แม่น้ำโขงไปทางแม่น้ำโขงนะคะ ถ้าทุกท่าน ตามคุณครูรัฐดูก็จะเห็นองค์พระใหญ่เลยนะคะ ท่านสร้างยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จจึงคุณครูรัฐจึง ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะคะ ปักหมุดมาที่ วัดศรีมงคลนะคะอำเภอเขมราฐนะคะ มาช่วยกันสร้างให้เสร็จนะคะ จะได้ ลูกหลานของเราในอนาคตจะได้มากราบไหว้นะคะ องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะคะ เข้าไปชมข้างในเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ท่านสร้างยังไม่เสร็จนะคะ วิวก็สวยค่ะ ใครได้มาตรงนี้วิวสวยมากริมแม่น้ำโขงนะคะ คุณครูรัฐก็จะไปชมแม่น้ำโขงก่อน
ครับนี่ก็คือองค์พระที่ท่านกำลังสร้างนะครับอยู่ที่วัด ศรีมงคลบุ่งเจริญนะครับทุกท่าน ท่านที่มีจิตศรัทธาเหมือนที่ครูรัฐ บอกนะครับองค์พระหันหน้าตรงลงแม่น้ำโขงนะครับหันหน้ามองไปทางแม่น้ำโขงนะครับทุกท่าน ก็มาร่วมกันสร้างเป็นปัจจัยได้นะครับ กำลังก่อสร้างเลยนะครับ มีโบสถ์หลังเล็กอยู่ข้างๆนะครับทุกท่าน นะครับนี่ก็คือ องค์พระใหญ่นะครับ แล้วก็ หันมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น แม่น้ำโขงนั่นแหละนะทุกท่าน แม่น้ำโขงช่วงนี้กว้างนะครับ กว้างมากเลย น้ำกำลังขึ้นเป็นหน้าฝนทุกท่านเนี่ย ครูรัฐบอกลมเย็นมากเลยขอนั่งพักหน่อย
สบายจริงๆ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ มองแม่น้ำโขงนะคะ มองไปไกลๆนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยงามนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นแม่น้ำ
ลมเย็นดีมากบอก ครูรัฐบอกขอนั่งที่นี่นานๆหน่อย
นานๆหน่อย รอเกษียณรอเกษียณก็จะ ไปแบบนี้ถ่ายนะคะ ตรงไหนสวยๆก็จะถ่ายลงช่องคุณครูรัฐให้
เดี๋ยวเราจะ
คนที่ไม่มีโอกาสได้มาชมก็ได้ชมผ่านช่องคุณครูรัฐเป็น
ลมเย็นจริงๆเนาะตรงนี้เนาะ
ล้านๆวิวลมเย็นจริงๆแม่น้ำโขงของเรา
แม่น้ำโขง นะครับเป็นแม่น้ำนานาชาติเนาะขนาดใหญ่ไหลมาจากประเทศจีนเลย
ใช่
ทุกท่านดูสิ
ถ้าทุกท่านได้ชม คลิปของเราเนาะพญานาค เส้น แม่น้ำโขงเนาะวัดต่างๆเพิ่นจะสร้างพญานาคแสดงว่าพญานาคกับแม่น้ำโขง
เป็น
มีอะไรเกี่ยวพันกันอยู่
ใช่เป็นของคู่กันแหละคิดว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณที่เพิ่นสร้างองค์พระใหญ่อีกรอบเนาะ
ที่นี่มีพระศรีวลีด้วยทั้งที่เป็นวัดบ้านปกติเราไปถ่ายเห็นวัดป่าเนาะจะมีพระศรีวลีเนาะ
วัดบ้าน ใช่ตอนนี้เป็นวัดบ้านแต่มีพระศรีวลีด้วยนะ
ที่นี่เป็นทำพระศรีวลี
ก็บอกบุญทุกท่านแล้วกันเนาะคุณรัตน์เนาะ
บอกบุญค่ะ
มาช่วยกันสร้างพระใหญ่ให้สำเร็จงดงามนะทุกท่าน โบสถ์ท่านเป็นโบสถ์หลังเล็กก็สำเร็จแล้วนะครับ
แล้วท่านก็ยังสร้างกันเซาะเห็นไหมคะ
มีกันเซาะ
กันเซาะเห็นไหมคะทาง
กันตลิ่งเซาะอีกเนี่ย
นี้กันเซาะนี่ถ้าไม่งั้นตลิ่งพังหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ท่านกำลัง
กำลังสร้างกันเซาะกันตลิ่งพัง
ใช่กำลังวางหินลงเห็นไหมคะหินเนี่ยกำลังวางหินลงเพื่อที่จะทำกันเซาะตลิ่งนะคะเพราะว่าคุณครูรัฐอยู่ริมแม่น้ำชีนะคะวัดบ้านคุณครูรัฐก็จะติดแม่น้ำชีแบบนี้นะคะคุณพ่อก็จะพาชาวบ้านเขาไปขอ
บ้าน
นะคะ ของบ
ของงบจากทางราชการบ้าง
นะคะมา ทางราชการทั
จากนักการเมืองบ้างใช่ไหม้
งจากลูกจากหลาน
จากลูกจากหลานทำพระป่ามั่งเพื่อทำกันเซาะตลิ่งแบบนี้เนาะ
ทำพระป่ามาก ใช่คุณพ่อสมัยก่อนคุณพ่อก็อาจจะเป็นมัคคทายกเนาะก็อายุยังหนุ่มอยู่แต่ตอนนี้แก่มากแล้วทำไม่ได้แล้วก็ส่งต่อให้ลูกหลานนี่ทำแบบนี้เลยพ่อทำที่บ้านกันเซาะใช่
ใช่ไหม ที่วัด
ที่วัดท่าสองคอนร้อยเอ็ดค่ะ
ท่าสงครร้อยเอ็ดแต่อันนี้ มันเหมือนกันเฉยๆแต่ตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงนะทุกท่านนะกว้างมากเลย
แม่น้ำโขงค่ะตอน ใช่ก็พอเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นกันเซาะที่พ่อเคยทำที่อยู่ในที่วัดที่บ้านร้อยเอ็ดนะคะเพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำเดี๋ยวก็พังพังพังเข้ามาก็ทำกันเซาะไว้
กันเซาะ ครูรัฐเป็นลูกน้ำชีเนาะ
แม่น้ำชีอันนี้แม่น้ำโขงเพราะนั้นเรื่องว่ายน้ำเนี่ยคุณครูรัดว่ายเป็นตั้งแต่เด็กๆแต่ตอนนี้ไม่ได้ว่ายนานแล้ว
ลูกน้ำชี นี้แม่น้ำโขง ก็ไหว้ซะสิ <laughs> สาธุขอพรจากพญานาคแม่น้ำโขงได้เลย
<laughs> ขอลา ขอลา แม่น้ำโขงใช่ แล้ว คิดว่าเราคิดเองนะแม่น้ำโขงกับพญานาคคงมีอะไรเกี่ยวข้องกันตามที่เราไปถ่ายเนาะ
ใช่
บางที่เขายังบอกว่ามีรูพญานาคที่ลอดแม่น้ำโขง
ลอดแม่น้ำโขงไปฝั่งลาว
ใช่ไปฝั่งลาวแต่ไม่รู้ว่าจะโผล่ตรงไหน
เนาะ มีวัดหนึ่งที่มี เรียกว่าถ้ำนาคาเนาะถ้ำรอบนาคาเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีคลิปออกเร็วๆนี้แหละนะครับ
ค่ะถ้ำนาคาก็
ออกก่อนคลิปนี้เพราะคลิปนี้ถ่ายทีหลังถ้ำนาคาเนาะ
ค่ะ ถ้ำนาคาสวยงามมากแล้วมีรูเลย
ก็โปรโมทคลิปนั้นด้วยเนาะ
ใช่มีรูเลย
มีรูลงไปเลยนะครับ
มีรู พญานาคลงไปเลยแล้วก็
ใช่
รูนั้นโผล่ขึ้นมาเพื่อก็ทำพญานาคตรงที่รูที่พญานาคขึ้นมา
ตรงที่ รูถ้ำนั่นแหละเนาะ
ค่ะแต่เราก็ไม่กล้าการันตีว่า
ว่า
ไปถึงฝั่งลาวไหมเพิ่นบอกว่ารูพญานาค
ใช่ เป็นตำนาน
เป็นตำนานใช่เล่าต่อกันมา
ที่เพิ่น เล่าขานต่อกันมาเนาะสำหรับคลิปนี้ครูรัฐก็ปิดคลิปตรงวิวสวยๆนี่ก็ได้
ค่ะ ก็ ทุกท่านคะก็ตอนนี้ก็ยืนหันหลังให้แม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะไม่ทราบว่าคลิปนี้ก็จะไปแบบทั่วโลกเลยกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกันนะคะก็ ขอเชิญชวนนะคะผู้มีจิตศรัทธานะคะร่วมกันสร้างนะคะองค์พระพุทธศาสนา ของเรานะคะสนับสนุนพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรือง ต่อยอดไป ให้ชนรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะคะไม่ให้เสื่อมสลายนะคะให้เจริญรุ่งเรืองก็ ช่วยกันสร้างพระพุทธรูปเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนของพระองค์เนาะก็เป็นตัวแทนของ พระพุทธศาสนาเนาะ อะไรนะ <laughs> พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ก็มี พระพุทธรูปเนาะ
ครูรัตเดินไปทางพระ
มีพระพุทธรูปมี พระธรรม
องค์พระที่กำลังสร้างเลย
มีพระพุทธรูปมีพระธรรมแล้วก็มีพระสงฆ์ใช่ไหมคะพระพุทธรูปก็เป็นตัวแทนนะคะก็ขอ
ใช่ใช่ใช่เดินไปตรง องค์พระที่กำลังสร้างเลย
เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาครูรัฐมีกำลังน้อยก็ ช่วยน้อยๆก็คือช่วยโปรโมท
บอกบุญผ่าน
ช่วยโปรโมทผ่านคลิปนี้ผู้ที่มีกำลังมากก็เชิญชวนนะคะ
คลิปนี่แหละ วัดศรีมงคล
ก็ วัด
บุงเจริญ
ศรีมงคลบุงเจริญอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีมาช่วยกันหน่อยนะคะ ก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเจอแต่ความดีพ้นความทุกข์ทั้งปวงนะคะคลิปใหม่ค่อยเจอกันนะคะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูรัตน์นะคะสวัสดีค่ะ